หันหน้ามาเร็ว Give me five. Give me five. รักขวัญไหม หมดแล้ว เหลืออีกคำหนึ่งไหมคะ ครับ คะ อุ้ยทำไมหนูเก่งขนาดนี้เนี่ย ครูไม่เคยเห็นใครเก่งเท่าหนูมาก่อนเลยนะเนี่ย อุ้ยพอแล้วลูก เดี๋ยวมันจะล้น อ้ำ อุ้ยยังเก่งเลยอะ เก่งมาก Give me five. เก่งมาก เอาเข้าปากไปลูก เข้าปากไป เก่ง จ๋า อุ้ยสุดยอด
อยู่บ้านชอบกินขวดนม
<laughs> กินขวดนมได้ไหม
ไม่ได้หรอก
เนี่ย อุ้ยลูกใครเนี่ยกินผักเก่งจังเลย
ครูขวัญ
โอ้หวานไหมคะ หวานจ๋าลูก เคี้ยวก่อนนะคะ อู้เก่งมากเลย
กินได้
นี่แหละจะได้ อร่อยไหมลูก โอ้โห หนูคลุกใส่กันหมดเลยเหรอคะกับข้าวอ่ะ อ๋อ หนูชอบคลุกใส่กันใช่ไหมลูก โอ้ เก่งจังเลย Give me five สิ เก่ง สุดยอด